โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขออนุญาตส่งงานนอกสถานที่อีกหนึ่งลำ นี่เลยครับ เท่ๆ ครบครบจบจบ อยู่ตรงหน้าแล้ว คันนี้ เรียกว่าเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ เรียกว่าเป็น หนึ่งเดียว <laughs> หนึ่งเดียวในพื้นที่นะแกบอกอย่างนั้น เป็นหนึ่งเดียวในพื้นที่หล่อเท่อยู่คันเดียวเลยแบบครบครบเต็มเต็ม จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยจัดชุดแต่งกับเรารวมแล้วครั้งนี้ก็จะเป็นสามรอบด้วยกัน นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรอบที่สี่แน่นอนนะสามรอบ ขออนุญาตมาเก็บงานแล้วก็ ส่งรีวิวเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ้าวเจ้า X A D V ปี สองพันยี่สิบสาม คันขาวหล่อๆคันนี้นะครับเป็นของอผู้กว้างขวาง แห่ง ประเทศสัตหีบนี่ ดูเต็มๆก่อน รอบๆนี่เลย กล่องสามใบนะครับใบบนเนี่ยเป็นปี๊บอลูมิเนียมนะครับส่วนกล่องข้างที่เรามาเติมให้วันนี้เนี่ยนะเป็นกล่องข้าง แชท เอช ยี่สิบสาม อ่า สำหรับคันนี้เนี่ยเนี่ยเรียกว่าเป็นชุดแต่งพรีเมียมอีกหนึ่งเซตเป็น Grand Touring หนึ่งเซตสำหรับ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ เราจับอะไรยัดใส่เข้าไปบ้างอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันอย่างเร็วนิดนึงนะครับอ่ะพี่ก้องพี่ก้อง อย่างแรกเลยชิวหน้านะครับ ชิวหน้า GIVI Italy ที่ตัดลมดีๆอย่างที่รู้กันว่าเวลาเราขับขี่โดยเฉพาะออกต่างจังหวัดนะครับอ่ะมาดูใกล้ๆ <laughs> อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นชัดนะว่าเวลาเราขับขี่ต่างจังหวัดเราสิ่งที่เราจะเจอเลยเนี่ยคือแมลง นะครับแมลง เจ้าตัวชิวน่า GIVI Italy เนี่ยนอกจากช่วยตัดลมแล้วเนี่ยเขายังทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่า ไม่เจอภาวะแมลงเข้าปากนี่เวลาขับขี่นะครับตัวกาดของเขาไอตัวปีกของเขาเนี่ยจะช่วยผลักออกด้านข้าง นะครับผลักออกด้านข้างแล้วก็ป้องกันเรื่องของลมหวนได้เป็นอย่างดีติดตั้งแล้วสามารถที่จะปรับตัวชิลเนี่ยได้สามระดับเหมือนเดิมเลยปรับได้ทุกระดับปึ๊บ นี่ฮะต่ำสุด ปึ๊บแล้วก็สูงสุดแบบนี้ครับ เลี้ยวสุดครับ นี่ ได้ เลี้ยวสุดไม่ติดนี่เลยเท่ๆนะครับมีประโยชน์แบบนี้นะครับอ่ะลงมาด้านหน้านิดนึงในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราทำการสร้างอะแดปเตอร์อ่าเป็นเรียกว่าเป็นเวอร์ชันพิเศษกันแล้วกันนะครับเพื่อเราอยากได้มุมมองแบบชัดๆแจ๋วๆตรงนี้นะครับติดตั้งกล้องกล้องหน้าตัวนี้เป็นของ Mio MyView รุ่น เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ดี ที่เราแนะนำว่าเป็นตัวท็อปนะครับของ Mio เขานั่นเองนะครับติดตั้งกล้องหน้ากล้องหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนชุด แครชบาร์ ชุด แครชบาร์ คันนี้นะครับเลือกใช้งานของ GIVI Italy นะครับปึ๊บเดี๋ยวขยับตัวนี้ให้นิดนึง เลือกใช้งานของ GIVI ITALY นะครับ เป็นตัวแบบเราเราเรียกว่าเป็น lower นะครับ ตัวสั้นนะครับ ตัว lower ตัวนี้จะมี ชิ้นงาน นะครับ ครอบมาส่วนพื้นที่ด้านล่าง แล้วก็จะมีจุดที่เป็นบูทเชื่อมต่อกันระหว่างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอยู่ตรงกลางนะครับ เสริมความแข็งแรงให้กับตัว crash bar เขานะครับ เมื่อมี crash bar แล้วเนี่ย แม้ว่าจะเป็นทรง lower ของ GIVI เนี่ย ยังสามารถที่จะแทรกติดตั้งในส่วนของชุด ชุดไฟสปอตไลท์ได้นะครับ ชุดไฟแสงเหลืองติดตั้งให้เป็นงานของ PIAA นะครับ รุ่น แอล พี ห้าสามศูนย์ นะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งลูกค้าเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นชุด แอล พี สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัว แอล พี สองเจ็ดศูนย์ แสงขาวตัวนี้เราติดตั้งให้ที่บังโคลนหน้านะครับ พร้อมชุดอะแดปเตอร์นะฮะ เหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้ เห็นแสงไฟสว่างสว่างในยามขับขี่กลางคืนนะครับ แล้วก็ตัวแสงเนี่ยก็จะได้หมุนไปตามแฮนด์ที่เราหมุนนั่นเองนะครับ ก็จะออกมาทรงนี้ อ่า ตัวนี้เป็นอ่าเราเรียกว่าแกนกันล้มล้อหน้านะ แกนกันล้มล้อหน้าของ Lightech นะครับ แล้วก็ การ์ด การ์ดยางหุ้มโช้คของเครกาติดตั้งเรียบร้อยไม่มีไม่ได้นะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับ งานนี้ของ SRC ติดตั้งเรียบร้อย ถัดมาข้างบน อ่ะ พี่ก้องมาอยู่ด้านบนก่อน อ่ะ วันนี้ ด้านบน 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 งง <laughs> อ้าว ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม control กล้องนะครับ กล้อง My O My View นะครับ ใครอยากดูรีวิวเจาะลึกตัวกล้องนะครับสวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าของรถตัวจริง หนูชื่ออะไรคะ ลูกแพรเหรอคะ ลูกแพรชอบคันนี้ไหมลูกน่าชอบรถคันนี้ไหม อันนี้เจ้าของรถตัวจริง <laughs> บายบาย ลูกสาวเจ้าของนะแม่ไม่ธรรมดาบายบายอ้าวใครอยากดูรีวิว My O My View เอ็ม เจ็ดหกศูนย์ ดี เจาะลึกนะครับ ทักมาเดี๋ยวส่งรีวิวให้นะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นตัวชุด หล่อลื่นโซ่อัตโนมัตินะครับ หยดโซ่ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับเป็นงานของ Scott Tyler ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ มาพร้อมจอ control ดูบริเวณนี้ได้เลย สามารถที่จะตั้งค่านะครับ แล้วก็ เซตระบบบริเวณนี้ได้เลยนะครับ แต่เจ้า Scott Tyler เนี่ยข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือ หลังจากเราติดตั้งแล้วเนี่ยแค่ดูน้ำมันอย่างเดียวว่าหมดหรือเปล่า ถ้าหมดก็เติม ถ้าไม่หมดไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยเขาหยดของเขาเองนั่นเองนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นชุดคอนโซลหน้าแล้วนะครับ ชุดคอนโซลหน้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นเราเรียกว่าบาร์นะครับ ตัว smart bar ตัวนี้เป็นงานของ Panther ทำตรงรุ่นให้นะครับ แกนบาร์จะเป็นอลูมิเนียมบาร์นะครับ เมื่อมีเราเรามี smart bar แล้วก็จะเห็นว่าเรามีพื้นที่อีกเยอะเลยในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไล่เรียงมาเลยก็คือด้านซ้ายสุดก็จะเป็นชุดยึดโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้เป็นงานของ Peak Design เท่ๆ แจ่มๆนะครับ แล้วก็ตัวท็อปต้องเป็นตัวนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ไฟสปอตไลท์ชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็คั่นด้วยตัวที่ชาร์จยู
มีแต่
เอส บี อ่ามีอ๋อนี่แตรชุดแตรอ๋อโอเคโอเคโอเคนะครับ
อ่าอ่า
ตัวนี้เป็น switching แตรใช่ไหมเราใช้ switching แตรนะ
ใช่ครับ
ติดตั้งแต่เปรีย ตัวมาต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ชาร์จ ยู เอส บี แล้วก็ที่ชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ นะครับสองพอร์ต มีสวิตช์ปิดเปิดให้แต่เราต่อเข้าระบบ เอ ซี ซี แล้วให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกโวลต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับถัดมาก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับไฟก็จะมีสองชุดแล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นสวิตช์อ่าอ๋อเรามีฟรีไว้ชุดหนึ่งเนาะสวิตช์ไฟมีฟรีไว้ชุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม อ๋อสวิตช์ไฟเป็นสวิตช์ไฟอีกชุดหนึ่งที่เราอ่าต่อให้คันนี้พิเศษก็คือเป็นสวิตช์ไฟสวิตช์สวิตช์ไฟแบบอ่าเรียกว่าไฟ
ไฟฉุกเฉิน
ไฟไซเรนก็แล้วกันอ่าไซเรนสำหรับรถฉุกเฉินในนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเรียกว่าเดินระบบเพิ่มขึ้นมา เอ่อถัดมา ปึ๊บนะครับ พักเท้ากลางไลเทคนะครับติดตั้งเรียบร้อยครับ ปึ๊บ เอ่อตีนเป็ด SRC ทำ powder coat สีดำให้นะครับเรียบร้อย นี่ครับตัวหยอดน้ำมันโซ่ Scott Tyler ตอนนี้เราทำอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะนะครับเวลาติดตั้งยอดชุดหยอดน้ำมันโซ่อัตโนมัติของ Scott Tyler เนี่ยสำหรับ X-ADV เราจะมีชุดอะแดปเตอร์ขายึดเพื่อที่จะมายึดตัวหลอดนะครับจะได้ไม่ต้องไปกินพื้นที่แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับชุดสีนั่นเองนะครับ ถัดมาด้านหลัง อ่าด้านหลัง อ่ะโอเคแกนกันล้มล้อหลังไลเทคนะครับชุดหล่อลื่นสอบบังโคลนท้ายนี่ติดตั้งแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้นั่นเองนะครับบังโคลนในบังโคลนในนะครับกันอ่ากันดินกันหินกันทรายนะครับชุดอ่ากันดีดหลัง ตั้งเรียบร้อยอ่ะอันนี้ไฟฉุกเฉินอย่างที่บอกนะครับไฟฉุกเฉิน นี่ฮะ แล้วก็ตัวกล้อง ไมโอ เป็นกล้องหลังติดตั้งให้บริเวณนี้ นะครับ อ่ะ พระเอกของงานในเซตนี้ก็จะเรียกว่าเป็นชุด rack ท้ายนะครับ นี่ฮะ อ่า ชุด rack ท้ายเป็นงานศูนย์แท้แต่ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำนะครับจัดการทำ powder coat ให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งชุดปี๊บอลูมิเนียมของแชทแต่จำเป็นที่จะต้องใช้ plate adapter ชิ้นนี้ นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเจาะตัว rack ศูนย์นะครับแล้วติดตั้งตัวถาดของแชทโดยที่ไม่ต้องใช้เหล็กปีกนกอ่ะดูด้านล่างนิดหนึ่ง นะครับเวลาที่เราใช้ plate adapter เนี่ยรูเราจะทำให้มันตรงไปเลยนะครับซึ่งเรื่อง rack ศูนย์เนี่ยเขาจะมี น็อตมาให้มีรูน็อตมาให้สี่ตัว นะครับ
มันจะมีทั้งหมดแปดครับ
อ่าแต่เราใช้แค่สี่นะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เหล็กปีกนกปีกนกอะไรให้มันวุ่นวายนะครับเพื่อที่จะได้เสริมความแข็งแรงในในในส่วนของการยึดจุดยึดต่างๆโอเค ปี๊บเป็นห้าสิบห้าลิตรของแชร์ตัวนี้เป็นตัวดำนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้อ่าถ้าครึ่งใบเนี่ยใส่ได้สองใบนะครับแต่ถ้าเต็มใบเนี่ยใส่ได้ใบหนึ่งแล้วก็เหลือพื้นที่อีกประมาณหนึ่งนั่นเลยนะครับ ส่วน rack ข้างและกล่องข้างชุดนี้นะครับชุดนี้เป็นกล่องข้างแชทยี่สิบสามลิตร นะครับตัวนี้เราพยายามทำให้แนบกับตัวรถมากที่สุดเพื่อใช้ในการขับขี่โดยเฉพาะในเมืองนะครับอ่าเป็นการสั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับปึ๊บนี่ฮะยก ดึงออกมา ตัวนี้จะเป็นลักษณะ rack จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม จะไม่เหมือนกับ rack ขา L ที่เป็นลักษณะ ทรี พี เหมือนกับทั่วๆไปที่เราเคยทำมาเมื่อก่อนนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าตัว rack ตัวนี้นะครับ เราเตรียมวางแผนที่จะยึดกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำแชทรุ่น ที อาร์ สี่สิบ นะครับ ตัวกระเป๋าแชท ที อาร์ สี่สิบ จำเป็นต้องอาศัยสี่เหลี่ยมในการยึดเกาะของเขานั่นเองนี่ฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เวลาที่ขับขี่โดยไม่มีกล่องข้าง นี่ก็คือชุด rack ที่จะเห็นนะครับ มันก็จะช่วยทำหน้าที่เป็น แครชบาร์ ไปในตัว ประมาณนี้เลย ปึ๊บใส่กล่องครับ ยกขึ้นมาฝาก่อนนะครับ ให้ตัวล็อกตัวนี้เข้ากับชุดล็อกนะครับ เมื่อเข้าแล้วถ้าสปริงอ่ะดูตรงนี้ก็ถ้าสปริงตัวนี้ยังอยู่แบบนี้นะครับ แสดงว่ายังไม่เข้าล็อกนะครับ ต้องปล่อยให้สปริงเขาเข้าล็อกของเขานะครับ จะอยู่ขัดขัดแบบนี้ไม่ได้ อ่า อันนี้ก็ปล่อยให้สปริงเขาเข้าล็อกของเขานะครับปิดฝาครับ ล็อกกุญแจแล้วก็ออกเดินทางได้ มีอะไรครบอีกไหมครบไหมพี่ก้อง
ครบแล้วครับ
ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวคันนี้จากอย่างที่บอกว่าจะมีภาคสี่แน่นอนในส่วนของตัวชุดแต่ง แล้วเดี๋ยวจะมาเติมให้เต็มอีกเซตหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง สนนราคาทั้งหมดทุกชิ้นที่บอกไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนสินค้าของเรา ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันที วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ